ว่าการกระทรวงดี อี ที่เป็นคนดูเรื่องนี้โดยเฉพาะเจ้าของโครงการนี่นะคะเคยพูดเอาไว้ตอนปลายปีที่แล้วค่ะว่าจะไม่ได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่นะคะจะใช้ แอปทางรัฐในการรองรับการบริการของประชาชนนะคะที่ท่านพูดไว้อย่างนี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้แอปไหนในการใช้จ่ายเงินค่ะขอหน้าถัดไปค่ะ แต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีหน้าถัดไปเลยนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะได้ สื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน X นะคะหรือว่า Twitter นะคะบอกว่าการที่จะใช้จ่ายโครงการ Digital Wallet นะคะจะต้องใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อสแกน คิว อาร์ Code ณร้านค้านะคะก็เท่ากับว่าถ้าใช้ผ่านแอปทางรัฐแอปเดียวเนี่ย เราสามารถใช้ระบบที่เรียกว่า closed loop ได้เลยนะคะไม่ต้องทำเป็นระบบ Open Loop ให้เราต้องปวดหัวจนถึงทุกวันนี้นะคะและดิฉันก็ยังคงมั่นใจว่าเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันทางรัฐในการใช้จ่ายอย่างแน่นอนนะคะ ตามที่ได้ศึกษามานะคะการใช้แอปพลิเคชันทางรัฐจะใช้เพียงแค่การลงทะเบียนรับสิทธิ์หลังจากนั้นก็จะใช้เป็นแอปพลิเคชันของแบงก์กับ non-bank นะคะที่เข้าร่วมโครงการในการชำระเงินนะคะขอหน้าถัดไปค่ะ ดิฉันก็เลยได้ทักท้วงท่านนายกรัฐมนตรีค่ะว่าระบบ Payment Platform นะคะที่เรากำลังพัฒนากันอยู่นี้นะคะแล้วก็ยังไม่เสร็จเนี่ยจะไม่ได้ใช้การชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะแต่ว่าเป็นแอป Mobile Banking ที่อยู่ในมือถือของเราที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น แบงค์ม่วงแบงค์เหลืองแบงค์เขียวแบงค์ฟ้าน้ำเงินอะไรต่างๆรวมไปถึง non-bank นะคะที่เข้าร่วมโครงการนะคะก็คือจะมี หลาย wallet ที่ปัจจุบันนี้มีอยู่แล้วที่ก็ได้ประกาศตัวว่าเข้าร่วมโครงการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าถ้าท่านนายกกำลังจะบอกว่าใช้แอปทางรัฐแบบเดียวเนี่ยเท่ากับว่าอาจจะต้องมี ระบบใหม่ที่เป็นคู่ขนานเพื่อใช้กับคนในกลุ่มแรกนะคะต่อมาค่ะท่านจุลพันธ์นี่แหละค่ะที่กำลังจะตอบคำถามดิฉันนะคะก็มาบอกว่าน่าจะเป็นความเข้าใจผิดของคุณไหมซึ่งก็คือคุณศิริกัญญาที่กำลังถามกระทู้อยู่ตอนนี้นะคะว่าระบบแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งทางรัฐทั้งแบงก์แล้วก็ non-bank ค่ะซึ่งจากการตรวจสอบจากทุกหน่วยงานแล้วนะคะก็ทุกคนยังยืนยันตามเดิมตามที่ได้มีการตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นว่าจะไม่ได้มีการใช้แอปทางรัฐในการชำระเงินค่ะวันนี้ท่านจุลพันธ์ได้มาตอบเองนะคะดิฉันก็คิดว่าท่านก็อาจจะยืนยันคำตอบของท่านหรือไม่แต่ว่านี่แหละค่ะปัญหาก็คือดิฉันอยากให้ท่านประเสริฐมาชี้ให้ดิฉันเห็นชัดๆสักทีนะคะว่าคำตอบที่ถูกต้องนั้นคืออะไรเราจะมีการพัฒนาแอปทางรัฐให้สามารถชำระเงินได้หรือไม่เพราะว่าในสโคปงานของการพัฒนาระบบ Payment Platform ไม่ได้ระบุให้การมีการพัฒนาแอปทางรัฐสำหรับการชำระเงินนะคะ ตัวระบบ payment platform จะเป็นระบบแกนกลางนะคะหรือเราที่เรียกว่า core banking แล้วก็เอาระบบของแบงก์ต่างๆของ non bank เนี่ยมาปลั๊กเชื่อมต่อนะคะเพื่อที่จะ สามารถที่จะเปิดแอปของธนาคารขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ Digital Wallet แล้วก็สามารถที่จะยิง คิว อาร์ Code จ่ายได้เลยนะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านประเสริฐยังไม่มาตอบนะคะแต่ว่าอาจจะฝากส่งคำตอบให้ท่านจุลพันธ์เพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดกับดิฉันนะคะส่วนคำถามคำถามสุดท้ายค่ะ หน้าถัดไปนะคะเมื่อวานนี้นะคะมี โฆษกทีมโฆษกของพรรคเพื่อไทยนะคะเป็นสส ผู้ทรงเกียรติในสภาแห่งนี้นี่เองนะคะก็ได้มีการมาทำ fact check นะคะในเรื่องของการที่จะไม่ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่หรือว่าอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าท่อนสุดท้ายค่ะที่ทำเอามึนงงกันไปทั้งวงการนะคะ ท่านบอกว่ารัฐบาลอยู่ระหว่างการเร่งพัฒนาระบบให้แอปพลิเคชันทางรัฐสามารถเชื่อมต่อข้อมูลจนสามารถรู้ได้ว่าสินค้าที่ประชาชนจะซื้อเป็นประเภทไหนซึ่งจะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น อ่านถึงตรงนี้ Developer งงตาแตก แบงค์ที่เริ่มทำระบบไปแล้วงง non bank ที่เริ่มพัฒนาระบบไปแล้วงงว่าสรุปแล้วกำลังจะมีการออก เอ พี ไอ Blueprint เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม หรือไม่ เพราะเท่าที่เช็ค เอ พี ไอ Blueprint ทั้งหมดที่เคยได้ให้กับทางแบงค์และ non bank ที่เข้าร่วมโครงการไปไม่มีการเก็บข้อมูลสินค้า แต่อย่างใดข้อมูลว่าประเภทสินค้าเป็นอะไรซึ่งนั่นก็คือเป็นสาเหตุให้ที่ท่านจำเป็นที่จะต้องตัด negative list ออกไปทั้งหมดแล้วไปจำกัดที่ตัวร้านค้าแทนเนี่ยก็เพราะว่าตัว เอ พี ไอ นี้เนี่ย มันเช็คไม่ได้มันเช็คประเภทสินค้าไม่ได้ มันไม่มีการที่จะต้องมาเก็บว่าพอคุณยิง คิว อาร์ code ซื้อไปแล้วต้องไปสแกนบาร์โค้ดอีกรอบหนึ่งว่าสินค้ามันเป็นประเภทอะไรนะคะดังนั้นสิ่งที่ อยากให้ทางรัฐมนตรีนะคะที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีมาตอบในเรื่องนี้ก็ตอบให้หายสงสัยหน่อยว่าหนึ่ง ตกลงแอปทางรัฐ ยังใช้ชำระเงินในโครงการ Digital Wallet หรือไม่นะคะและข้อสองก็คือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัว เอ พี ไอ Blueprint อีกรอบหนึ่ง เป็นรอบที่สามรอบที่สี่นะคะเ, เพื่อที่จะ เก็บข้อมูลประเภทสินค้าในอนาคตอีกหรือไม่อันนี้ดิฉันก็เป็นกังวลแทนคนที่กำลังพยายามที่จะทำระบบนี้ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเพราะว่าถ้าเพิ่มแอปทางรัฐให้มันชำระเงินได้นี่มันจะไม่เสร็จเอานะคะหรือว่าถ้าจะเปลี่ยน เอ พี ไอ อีกตอนนี้ให้ระบุประเภทสินค้าได้มันจะไม่เสร็จวันที่สามสิบเอ็ดมีนาแล้วก็ทดสอบระบบกันไม่เสร็จภายใน ไตรมาสสองหรือว่าต้นไตรมาสสามอย่างที่ท่านได้สัญญาเอาไว้ค่ะคำถามที่หนึ่งค่ะท่านประธาน
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ขอประทานโทษเป็น ตัวแทนของครม.มาตอบนะครับก็ได้รับมอบหมายมาจริงๆนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งท่านก็ติดภารกิจแล้วก็มอบให้ผมมาตอบต้องเรียนอย่างนี้ครับเนื่องด้วยคำถามเนี่ยถามว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมันก็เลยยิงเรื่องมาที่กระทรวงการคลังเพราะว่าไม่ได้ถามในเรื่องของ payment platform โดยตรงนะครับอาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนนะครับก็ต้องกราบขอประทานอภัยท่านศิริกัญญาซึ่งประเด็นนี้เนี่ยผมขอสั้นๆท่านประธานจริงๆแล้วเนี่ยมัน มีการหารือกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราทำเรื่องของกระทู้ถามสดด้วยวาจาเนี่ยนะครับ มันเหมือนสอบปัญหาเชาวอ่ะเพราะว่าไม่รู้คำถามก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าคนถามถามมาก็พวกผมก็ต้องใช้เชาวปัญญาในการตอบแต่ถ้าอยากได้เนื้อหาอยากได้ข้อมูลเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมานั่งปรับเปลี่ยนว่าในอนาคตเนี่ยกระทู้ถามสดก็ถามมาเลยนะครับจะได้เตรียมข้อมูลและเตรียมผู้ตอบที่มันตรงกับคำถามของท่านนะครับอย่างไรก็ตามในวันนี้ผมเองก็ถือว่าได้ดูในเรื่องของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมาทุกเฟสนะครับก็เป็นหนึ่งในคนที่อาจจะรู้พอสมควรซึ่งคำถามของท่านศิริกัญญาเนี่ยผมจะเรียนยืนยันอย่างนี้นะครับอย่างแรกนะครับ เรื่องของ payment platform นะครับ ว่า สามารถสแกนในระบบทางรัฐได้หรือไม่ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ถูกนะครับเพราะว่าสามารถดำเนินการได้ทั้งสองทางในส่วนของผู้พัฒนาเนี่ยได้ได้พัฒนาแบบคู่ขนานครับคือตัวระบบทางรัฐเองเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับระบบทางรัฐเนี่ยไม่ใช่เรื่องของ payment platform เอ่อ ดี จี เอ เนี่ยนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็นแอป developer ของรัฐเนี่ยนะครับได้พัฒนามาสี่ระบบครับตอนนี้มีหนึ่งระบบลงทะเบียนประชาชนสองระบบลงทะเบียนร้านค้าสามทางรัฐ ทางรัฐ wallet นะครับแล้วก็สี่คือระบบแพลตฟอร์มการชำระเงินนะครับแต่ที่เราเวลาเราใช้คำว่าทางรัฐเนี่ยมันคือ หน้ากาก มันคือหน้ากากที่ประชาชนจะต้องใช้ส่วนแอปพลิเคชันจริงๆในการที่จะเรียกโหลดเรียก ขึ้นมาดำเนินการมันอยู่เบื้องหลังเนี่ยอันนี้สำหรับผู้ใช้สำหรับ user ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปรู้ว่าแอปพลิเคชันนั้นเป็นอะไรนะครับแต่กลไกในการที่จะสามารถดำเนินการในการชำระเงินเมื่อมีการเติมเงินหมื่นผ่านดิจิทัลวอลเล็ตไปยังประชาชนแล้วเนี่ยสามารถทำได้สองช่องทางหนึ่งก็คือใช้ตัวแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นแหละนะครับซึ่งก็กำลังพัฒนาอยู่แล้วเราก็คงมีความเชื่อมั่นว่าสามารถดำเนินการได้ครบถ้วนเพราะในอนาคตครับอย่างไรก็ตามในอนาคตเนี่ยตัวแอปพลิเคชันทางรัฐ รวมถึงระบบการชำระเงินทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นระบบ payment platform การชำระเงินกลางของรัฐซึ่งประชาชนสามารถใช้ได้สำหรับเงินในประเภทต่างๆในอนาคตเราก็คงจะต้อง โยกย้ายในเรื่องของสวัสดิการประเภทต่างๆมารวมศูนย์อยู่ในจุดเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไปดูในเรื่องของแอปพลิเคชันในต่างประเทศถ้าท่านไปดูแอปพลิเคชันเช่น เอส จี Life ของสิงคโปร์เนี่ยนะครับเป็นเช่นนั้นครับคือเปิดขึ้นมาเนี่ยจะมีสวัสดิการทุกประเภทที่รัฐเนี่ยมอบให้กับประชาชนอยู่ในที่เดียวคือแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเราก็ต้องพัฒนาไปให้ถึงนะครับสองก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อกับธนาคารทั้งสถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์ทั้ง non bank ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มที่เป็น payment เป็นเป็น payment ของของ wallet ที่ไม่ได้เป็นแบงก์เนี่ยนะครับ ทุกกลุ่มที่เข้าร่วมตอนนี้ก็มีความแจ้งความประสงค์เข้ามา มากนะครับโดยเฉพาะแบงก์ใหญ่เนี่ยเข้าร่วมกับเราหมดนะครับซึ่งตรงนี้เป็นระบบที่เรียกว่า Open Loop อย่างที่ท่านได้เรียนก็คือการที่เขามาเชื่อมต่อกับเราโดยที่เขาไม่ได้เป็นคนทำในเรื่องของ settlement ในเรื่องของการเช็คคุณสมบัตินะครับการเช็คคุณสมบัติรวมถึงการเคลียร์ในเรื่องของการใช้การโอนการจ่ายเนี่ยเป็นเรื่องภายในของรัฐ นะครับเราเพียงแค่เปิดประตูให้ทางธนาคารเหล่านั้นเนี่ยมาเชื่อมต่อเพื่อ ให้เกิดความสะดวกกับประชาชน เกิดความสะดวกและง่ายกับประชาชนเพราะมีความคุ้นชินกับแอปพลิเคชันที่เป็นเรื่องของ wallet เรื่องของการโอนจ่ายเงินของธนาคารโดยปกติ นะครับอันนี้เป็นการสร้างความสะดวกให้กับผู้ใช้นะครับซึ่ง สุดท้ายเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้ทั้งสองทางทางเทคนิคลึกๆผมอาจจะตอบท่านไม่ชัดแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมมีความเชื่อครับว่าถึงแม้ว่าท่านจะใช้แอปพลิเคชันของธนาคารในการชำระเงินและจ่ายเงินเนี่ย เข้าใจว่าสุดท้ายก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐอยู่ดีเพื่อให้มันมีการ linkage ระหว่างสองแอปพลิเคชันในการที่จะชำระเงินนะครับเวลาที่ทำเรื่องของแอปพลิเคชันในการที่จะโอนจ่ายเงินเนี่ยมันต้องมีความเชื่อมโยงทั้งสองทางเพราะ ของธนาคารพาณิชย์เป็นในส่วนของผู้ใช้แต่ในส่วนของทางรัฐเองเนี่ยเป็นในส่วนที่จะไปเชื่อมโยงกับระบบในเรื่องของการทำ payment platform แล้วก็การ clearing บัญชีทั้งหมด การโอนบัญชีโอนเม็ดเงินทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นมันจำเป็นจะต้องโหลดทั้งสองอย่างอยู่แล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ประชาชนที่ลงทะเบียนก็โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐไปหมดแล้วขณะนี้มีผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยรวมทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบสี่ล้านคนนะครับเป็นแอปพลิเคชันของรัฐที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดแล้วเราก็จะได้พัฒนามันต่อไปเพื่อให้มันเป็นแอปพลิเคชันกลางที่เป็นประโยชน์นะครับคำถามที่สองที่อยู่ในคำถามที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ การเช็คประเภทสินค้า <coughs> เสียงหายการเช็คประเภทสินค้านะครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ต้องต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ กลไกที่เปลี่ยนท่านทุกท่านเข้าใจถูกนะครับเพราะกลไกในการกำกับดูแลค่อนข้างยาก เราเปิดโอกาสให้ร้านอย่างเช่นโชห่วยเนี่ยเข้ามาร่วมในโครงการในฐานะร้านค้านะครับร้านโชห่วยไม่มีสิ่งที่เรียกว่า point of sales ก็คือไอ้เครื่องในการที่จะกำกับว่าออกบิลออกมาว่าคนนี้ซื้อ รายการอะไรบ้างแล้ว print out ออกมาแล้วก็รายงานออกมาเป็นรายงานที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันจะยืนยันไม่ได้เลยว่าสุดท้ายเขาใช้อะไรในเขาไปซื้ออะไรในร้านค้านั้นๆนะครับสิ่งที่มันอาจจะเกิดตามมาคือหากเราไปกำกับในเรื่องของสินค้าเนี่ย ฟรอดจะเยอะมากสิ่งที่เรียกว่าการใช้ผิดประเภท แล้วสุดท้ายมันจะเกิดคดีความเต็มไปหมดกับร้านค้าขนาดเล็กเหล่านั้น นะครับวันนี้เราก็เลยมีข้อเสนอมาจากหน่วยงานที่เข้าร่วมประชุมด้วยกันเนี่ยบอกว่าเราปรับเปลี่ยนเอาเรื่องของ negative list ออกสินค้าต้องห้ามออกแล้วไปล็อกในเรื่องของร้านค้าเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอย่างที่ท่านได้ทราบนะครับเราก็ได้ปรับเปลี่ยนมาซึ่ง อย่างแรกเลยก็คือดึงดูดให้กับร้านค้าขนาดเล็กเช่นโชห่วยเหล่านี้เนี่ยเข้ามาร่วมกับเราให้มากที่สุด สองก็คือเขาปลอดภัยจากเรื่องที่จะบอกว่านำไปใช้แล้วผิดประเภทนะครับนำไปใช้แล้ว ผิดกฎหมายแล้วต้องเกิดคดีความกันขึ้นมา จุดนี้เราปิดป้องหมดแล้วนะครับในส่วนของสินค้าเนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้ครับมันคงจะเป็นการสื่อสารของท่านรัฐมนตรีว่าการครับซึ่งท่านมีความ ประสงค์ที่ดีนะครับท่านใช้คำว่าการ ที่เราตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถตรวจสอบเรื่องของสินค้าประเภทสินค้าที่ซื้อได้แต่สุดท้ายแอปพลิเคชันของเราเนี่ยก็ต้องพัฒนาครับมันไม่ใช่แอปพลิเคชันของรัฐอยู่แล้วครับในข้อเท็จจริงคนที่จะต้องพัฒนาในเรื่องนี้ก็คือ ร้านค้าครับที่เขาจะต้องเป็นผู้ที่จะต้องมีแอปพลิเคชันในการบอกว่า ผู้ซื้อซื้ออะไรผู้ขายขาย item อะไรนั่นคือจุดที่เป็น point of sales ไม่ใช่รัฐและเขาจะแจ้งเข้ามาที่เราหากในที่สุดแล้วระบบเราเชื่อมต่อกันนะครับวันนี้เราเอื้อมมือไปแล้วแล้วเราจะเชื่อมต่อกับพี่น้องประชาชนกับภาค ร้านค้าต่างๆนะครับแต่ข้อมูลเหล่านี้ทางร้านค้าโดยเฉพาะขนาดเล็กอย่างที่ผมยกตัวอย่างโชห่วยเนี่ยเขาไม่มีการเก็บครับแต่ในที่สุดครับรัฐรัฐบาลเนี่ยเราก็มองเป้าสำหรับประเทศไทยเนี่ยให้เป็น ประเทศที่มันมีความคุ้นชินมีไอ้ digital adoption ให้มันมากที่สุดเนี่ยนะครับสุดท้ายผมก็เชื่อครับว่าการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับร้านค้าเหล่านั้นก็จะพัฒนาในเรื่องของแอปพลิเคชันในส่วนตัวเพราะว่ามันจะช่วยทั้งเรื่องของการทำบัญชีรับจ่ายการที่จะสร้างเม็ดเงินทำให้เกิดผลกำไรให้มันได้มากที่สุดมันเป็นประโยชน์กับเขาอยู่แล้วในที่สุดเนี่ยการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเขาก็คงจะได้รับเอาแอปพลิเคชันลักษณะนั้นมาและในที่สุดวันหนึ่งเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราจะได้ข้อมูลในประเภทของสินค้าเนี่ยให้มันได้มากที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจะต้องไปพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อที่จะไปดึงเอาข้อมูลว่าประชาชนแต่ละคนซื้ออะไรในขณะนี้มันไม่เกิดขึ้นครับและมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงนะครับก็ยืนยันชี้แจง คำถามที่ท่านได้ถามมาในเบื้องต้นตามนี้ครับผม
ขอบคุณมากครับ